ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลหรือว่าเฮียหน่อยบอสจากอีสานนครศิลป์นั่นเองนะครับล่าสุดเผยความรู้สึกของการใส่สุดเพชรใส่สุดหมอลำครั้งแรกโอ้ยเป็นแบบใดเนาะเฮียเนาะก็ได้ใส่สุดเพชรงามแท้ปะหนุ่มเจระสิพาไปเมืองแล้วก็พาไปถามความรู้สึกพร้อมพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจระนะครับผมก่อนที่สิไปเมืองเฮียหน่อยใส่สุดเพชรพี่น้องครับบักหลานหนุ่มเจระฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หรือว่าชื่นชอบคอมเมนต์เข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเฮียหน่อยนะฮะเฮียหน่อยหมอลำไอดอลต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอีหลีพี่น้องครับกับรายการหมอลำไอดอลนะฮะรวมถึงเฮียหน่อยนี่ค่ะอีกหนึ่งบทบาทพี่น้องครับก็คือการเป็นผู้บริหารเป็นบอสหมอลำอีสานนครศิลป์นั่นเองนะครับล่าสุดพี่น้องเอ๋ยอยู่เบื้องหลังของหมอลำมาโดนโดนถ้าว่าโดนนี่ก็ขึ้นมาสิประมาณสัก 3-4 ปีได้มั้งนะพี่น้องเนาะบ่เคยเห็นเฮียหน่อยใส่สุดเพชรเลยพี่น้องครับไม่เคยเห็นเฮียหน่อยใส่ชุดหมอลำเลยนี่คือครั้งแรกเทื่อแรกแล้วเฮียหน่อยก็บอกว่านี่คือการใส่สุดเพชรครั้งแรกลำบากบอยากบอแต่งยากปันใดปะพี่น้องครับผมไปฟังจากปากเฮียหน่อยแล้วก็ไปเมืองเองกันแล้วกันว่ารอหรือว่ารอเหมาะบอสิเป็นพระเอกหรือว่าสิเป็นพ่อพญาไปเมืองพร้อมกันเลยครับ
ความรู้สึกใส่ครั้งแรกเป็นไงครับ
เอาจริงๆปะ เวลาไปดูหมอลำนะ ถ้ามีมาลัยก็ให้เขาเถอะเขาลำบากจริงๆ ดูดิ มันสูงไงแล้วมันก็แบบ
มันหนักอะไรรู้ไหมมันหนักขนฮะ
จริงปะ
นี่ไม่เคยใส่ขนแล้วหนักมาก
อ๋อ
เคยใส่ครั้งนึงแล้วหนัก
ผมรู้แล้ว ผมว่าชอบบอกว่าที่วงอ่ะ ต้องใส่ขน มันก็แบบดูบ่ายเบี่ยงกัน ผมเข้าใจแล้ว
เข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วครับ
หนักหนักมาก
แต่ก็
แต่สวยครับแต่สวยครับ
ต้องใส่ แต่ก็ต้องใส่ <laughs> โอ้โห
สู้ๆนะคะเฮียสู้ๆค่ะ
จะอยู่ได้ถึงชั่วโมงไหมเนี่ย
อดทนเท่านั้น
เนาะต้องอดทนนะอดทนเท่านั้นเลยเนาะ
วันเดียววันเดียว
โอ้โห พี่แบงค์ เอาจริงป่ะ ไอ้ข้างบนเนี่ยเรื่องใหญ่มาก
หนัก
หน้าเวทีน่าจะประทับใจมากเลยวันนี้
จริงป่ะ
ครั้งแรกในชีวิตไหมคะเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ครั้งแรกจริงๆไม่เคยใส่เลย อ๋อ
คุ้มค่ามาก สำหรับผู้ชม สวยมาก
คนรอชมก็คุ้มค่ามากครับ
แล้วก็ต้องทำตาหวานๆส่งยิ้ม
ไอ้นะ ทำตาม ต้องพี่ท็อปอ๋อรู้แล้วทำไมว่าท็อปนารากรถึงไม่ค่อยเดิน ผมเข้าใจแล้ว
อุ๊ย ว่าบ่ได้เด้พี่น้องครับผมกับปังอยู่เด้กันรออยู่นะฮะกันรอกันหยังกันเหลี่ยมพุ่นนะโอ้ยสุดสีน้ำเงินเนาะพี่น้องเนาะสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะเอ้าบอกว่าเป็นประสบการณ์ดีๆประสบการณ์ใหม่กันแล้วกันนะฮะอย่างที่เฮียบอกไปเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าหมอลำสัวสิออกมาล่ำได้แต่ละฉากสัวสิมาขึ้นเวทีได้นี่โอ้ยแต่งหน้าท่าปากนี่ว่ายากแล้วทั้งสุดกันนักทั้งหัวกันนักพี่น้องครับดังนั้นการให้ติปหน้าเวทีบ่แม่นเรื่องยากเลยนะครับผมกว่าสิทำการแสดงออกมาได้ชีวิตหมอลำมันไม่ธรรมดานะทุกคนอย่าว่านั่นนี่โนนเถาะหนุ่มเจระก็เป็นอีกหนึ่งความฝันพี่น้องครับผมอยากเป็นหมอลำอยู่แต่ว่าแห่งบ่มีโอกาสบ่ว่าหยังเด้หน้าตาบ่ดีหนึ่งแล้วล่ะเสียงร้องบ่ได้อีกหนึ่งแล้วล่ะมากไปกว่านั้นก็คือบ่กล้าไปขอขึ้นคณะใดย่านคณะนั้นมันเจ๋งพี่น้องครับผมดังนั้นเฮ็ดรายการต่อดีกว่าก็คือจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระอัปเดตข่าวสารในวงการลูกทุ่งให้มุ้เจ้าได้เมืองกันดีกว่านะฮะในวงการหมอหลอกหมอลำในวงการลูกทองลูกทุ่งได้เจอกับหนุ่มเจียระแค่กดติดตามไว้หรือว่าถ้าเกิดชื่นชอบก็กดหัวใจให้แน่หรือถ้าเกิดอยากเว้าโน้หัวว่าน้ำกันกับคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตอนนี้ไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ